สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ในคลิปของผมว่า ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะครับ tank สามร้อย diesel โฟร์ wheel ซึ่งผมขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้มากๆนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าเออดีมากๆที่เพื่อนๆทักกันเข้ามานะครับ ก็คือผมตอบอย่างนี้ครับคำนี้ มันเป็นคำที่ ถูกต้องนะครับ มันเป็นคำที่จริง มันเป็นหลักสัจธรรมนะครับ ผมก็ ชอบมากนะครับ ก็คือเราทุกอย่างเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ แต่ผมตอบอย่างนี้ครับ ในวันที่ผมตัดสินใจซื้อ tank สามร้อย diesel โฟร์ wheel ลูกรักของผมเนี่ย และก็เพื่อนๆอีกหลายคนที่ตัดสินใจซื้อมันใน กลุ่มแรก ๆ เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็น่าจะ เป็น คนหรือว่ากลุ่มแรก ๆ ที่ตัดสินใจซื้อคันนี้นะครับ ผมใช้หลักนี้นะครับ ก็คือผมต้องการที่จะใช้มันและผมก็หลงรักนะครับ ลุ่มหลง แล้วก็เราต้องการที่จะแบบ ใช้มันเลย เพราะว่าเราชอบนะครับ แล้วก็ ผมเองก็ได้เป็นเป็นเวลาให้เพื่อนๆด้วย เวลาที่มันเดินไปเนี่ย ผมก็จะมารีวิว ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทุกอย่าง เวลาของเพื่อนๆเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้เวลาเลยครับ มาดูที่ผมใช้ไป ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ